เฮ็ดแบบซี่ทุกบ่อบ่โอ้ โอ้โอ้ แต่งขันห้า เบิ่งก่อนเพิ่นสิไปทางใดบัดนี้ เดี๋ยวๆเพิ่นก็มาขออยู่พี่เด้
หลายๆ
โอ
ก็ข้อบใจพ่อและแม่ที่ซื้อดินให้น้องมวยเนาะ
โดย
ก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อแม่เด้อ
โดย
มื้อนี้ลูกก็ดีใจหลายน้องก็
อันนี้ก็พ่อผู้ที่เพิ่นซื้อดินนั่นแหละเจาะน้ำให้เจ้านี่เนาะ
โดย ก็ขอบคุณพ่ออีกเทื่อนึงให้พ่ออยู่ดีมีแฮงเนาะ
เพิ่นสิขายอีกอยู่ผู้ทางพุ่นกับเพิ่นสิขายผู้
ไฟฟ้าเข้าเบิดแล้ว
ได้ยาวกว่าทางนี้อีกเพิ่นว่า26
จักเท่าไรต่อตอน
25 เมตรคูณ15
เสียงปั๊บมันกระเทินเท่าไรล่ะ
40,000
40,000 80,000 200
สบายดีสบายดีมาพ่อกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ โอ้กำลังคน กลลงมาพี่น้องเอ้ย ลุยต่อบาดนี้ หามทางลงโอ้เตรียมไว้ แล้วว่าเที่ยวหนึ่งชามทางนะกำลังดีใจ <laughs> พ่อแก้วเขามาเที่ยวละชามทางฉันดอก
สแปร์สแปร์
ใช้บอลหมายกี่นี่
ลงเลยเนาะ
พอบ่
แล้วเพราะทางมันอยากตั้งใกล้คุมมันนะมาแล้วแบบเขาเปิดน้ำลงคุมเลย
โอ้มันจังสำบายเนาะ
มันอยาก ไปอันนี้
ใช้หมองเข้าไม้กี่นี่ลงเลยได้เฮาน่ะโอ้พี่นะ
ในกล้องรถ
<laughs> บ่ได้น่ะแม่น้องมวยสาดปูนั่งก็ได้ ใช้ติ๊บเข่าเจ้าเอามาบ่
เอามาอยู่
ฟ้าวแห้งบ่ได้แว่ใส่เลยกี่นี่ยันอยากให้มาหม่องถึกหม่องถึกยังเลยจังสิ กลับไป
ขนาดมาตกนี่นะมันยังไปบ่ได้ไปตามสายไฟ โอ้พุ่นกับสายไฟ
<laughs> ไปทางไหนไปตามสายไฟ
ถามเด็กน้อยแท้อันสายไปวิ่งนะ มันไปเป็นไร มันว่า แวซ้ายแวซ้ายเลยว่ะป้าบ่คิดพ่อนะแวซ้ายเลยคันแวซ้ายแล้วแวขวาเลยเฮาเคยมาเนาะ
ไปเลยดิ
มันว่าแวซ้ายแล้วแวซ้ายมัน
ใช่ใช่ครัวใช่ครัวบ่
บ่มีแต่ซ้าย แล้วคักๆสูเห็นบ่แท่งน้ำขาวๆเห็นแล้วแวซ้าย มันก็บ่ถึกแล้วบ่จะออกมา
โอ้
มันศาสตร์สูบ่สังเกตว่า หักซ้ายกับเฮามาถึกอยู่ดินแต่ว่า
เออ
มันสิบ่ถึกเป้ามัน
เฮาบัดบ่ฮู้บอนเนาะ
บ่ฮู้มองมา
เออเฮาบัดบ่ฮู้บอนโดย
มันซ้ำเมืองจีนแหละ
พี่แล้วพากันนั่งอยู่พี่แล้วพี่สาว
คันว่า ติดโบไว้เฮ็ดคืออยู่นี่ใครเนี่ย
อืม สาดเพิ่นสิได้เพิ่นว่าเพิ่นสิเตรียมนอน
ว้าวจะเตรียมนอนเลย
สาด พื้นเดียวนี่บ่สิเตรียมนอนนี่
นอนตากลม
โอ้
เบิ่งตุ้ยคันเบิ่งถึกแล้วปล่อยน้ำได้เพื่อมันสิลงเบิดอยู่
พี่ เตรียมเลย
นี่ก็โอเคแล้วลงไปหั่นเนาะ รถสอง
หมดจักรถหมดสองเที่ยวอ่ะอันนี้ก็พ้องให้เนาะ
อ๋อมันก็แล้วแต่ วิชาการเพิ่นเนาะบัด
อันนั้นน่ะ20 เมตรถึงน้ำดิ
เพิ่นไปบ่ได้แล้วเพิ่นมันเหนียวหลายเพิ่นก็ได้ไล่
เพิ่นจะสิไปแวดพุ่น
เออ
ว่าจอมันเลิกไว้
อืม
โอ้คันคุ้มนี่มาทางนี้เนาะ
โดย
มาปล่อยลงคุมนั้น
จักเพิ่นสิปล่อยไปทางใดบ่จักน้ำเพิ่น <laughs>
ไอ้มวยกับลูกนี่ดู
ลุกมาพี่ลุกมาพี่มันห่วยเอ้ย
นี่มันดึงท่อนี่ไปพุ่น
อ้าว
ไปเบิ่งลูกไป
เออ
อะไร
เออลูกไปลูกไป
ดึงไม้ดึงไม้โอเค
ลูกไพ่
โอ้ไปไกลโพด
อ่า เออ เอาพอดีห้องหั่นนะ
เอาจะพูดลูกไผ่เช็ดแล้วสดับ
โอเคจ้ะ
อืม
เอาบ่
หักลูกไพ่ออกมาให้ลูกชายจะเถื่อ
เออลูกชายก็อยู่ในกอดอยู่คู่มือ
จากลูกชายอยู่ในสิได้
อืม
พอปูนี่ก็ได้
ชายมันหนีแล้วบ่
นี่แหละ
หนีเลย โอ้ยนี่คือหาไม่ที่วุ่นวายยัง บ่เฮ็ดบ่ใน TikTok เขาหั่น
กูเอาแหละ
มันหนีแน่ มันบ่หังบ่มีก็หนีป่ามันที่
<laughs> หาผู้หั่งบ่
เอ้า หากินให้กุ้มชกกุ้มป้า
ผู้หั่งเพิ่นก็บ่อยากเอาแล้ว
เว้าให้มันชีวิตของ
เออสิปล่อยน้ำลงมาใส่นี่บ่บัดนี้
นั่นแล้ว
อ๋อผู้ทางหน่อยเพิ่นเอาน้ำ
ท่านมันสิบ่ทันใจ
โอ้ลมมาลีสามมื้อนี่
หนาว
เฮ็ดก็ผู้ไทยเมืองพีน
ฮะ
เอาพวกเลยก็มีโรยเอาพวกเลยก็มีโรยปะมันไปนะวุ่นวายนะมันว่าปะมันก็ได้ดังใจมันอะไรมันเว้า
อืม
ผู้มันได้
ฮะ
ผู้มันบ่ได้ที่มันแห้ง
ยับเข้ามาใกล้ลูกโอ้อวยหน้าอวยหลังพี่ว่าเบิ่งเพิ่นกำลังอันนี้ แม่น้องหมวยแล้วยันบ่จื้อแล้วกระสอบตุ้มไว้
อย่าไปจื้อเอากระสอบเคียนเลยเฮามา
<laughs>
ชายกกบ่
อืม ใส่ ผู้ที่สอง
ผู้ที่หนึ่งมันได้ลูกสามคนหรือบ่
ผู้ที่หนึ่งก็ยังเป็นโสด
<laughs> ยังเป็นโสด
ทำงานอยู่เมืองไทยพุ่น
โอ้ยเอาเป็นไทยบ่
เอ้า จึงได้ลูกชายข่อยเจียวเฮ็ดลูกไผ่
เป็นลูกเคยแล้ววะ
เอาเฮ็ดลูกเคยแล้ววะมาจากเอาเฮ็ดลูกไผ่เฮ็ดก็บ่ถึงแล้ว
เห็นแล้วว่าลูกสาวข่อย
บ่เห็นแล้ว คักนะเนาะ
มันตุ้งติ้งได้มันหาลมแต่ผู้ชายสิว่าได้สัตว์
เบรกแน่ลูกเบรกก่อน <coughs> เอาไปเอาเอ็มร้อยน้ำกระตารถมาให้สร้างเพิ่นเนี่ยเพราะว่าเพิ่น <coughs> เพราะเพิ่นมีแห้งเนี่ย
เพราะว่าเอ็มร้อยเพราะว่าอันดีดน้องๆว่านี่ฮอดชั่วโมงแล้วว่ะยอมได้เอ็มร้อยแฮง
เฮ้
กรุงเทพเม็ดคืนหน่วย
ว่า
เออนะ ลมแห้งอะไรอันนี้
หนาวเลย
ว่าคือบ่เอาเสียมจก
เพื่อนลมมาติจีน มันเอาลมพัดมาซื่อๆได้นี่ถ้ามันเอามาทั้งน้ำนอก ตายเบิดคนเรานั่นแหละเอาน้ำลงนี่ก็หัวปั๊มลงนี่
อ่ะใส่มา <coughs>
เอาน้ำเข้านา
พอแล้วบ่คือคุมน้อยแท้ อ้าวใส่เอ็มร้อย อ้าวใส่อาลุง
ใจขอบใจ
อ้าว
เอาเลยจัดเลยวัยรุ่น
<laughs> ผู้บ่าวน้อยบ่นี่ก็ได้
แม่นผู้บ่าวน้อยเด้
เอาเด้อสาวผู้บ่าวใหญ่
เบิ่งหน้าตาแล้วนะ ผู้บ่าวใหญ่พูดผู้บ่าวใหญ่
<laughs> ใส่ให้แล้วเนี่ย <laughs> อันนี้ได้จ้ะ
เอาให้แล้วกินตัวไหน
ฮะ
คันบ่กินเป็นแรงน้ำใจไหน
คันบ่กินแล้วเอาคืนบ่ เอาบักหลากินบ่เจ้า เอาไว้ให้ลูกกินซะ
คุณบ่เว้า
แม่มวยกินบ่ซะ
M150
เอากาแฟแหละ
เพราะว่ามันแรงเอารถลดลงมา100
เอา 120บ่
นี่
เอาลดลงมา100จาก150
<laughs>
นี่แหละ
เออ ใกล้สิเป็นหมู่บ้านใหญ่ได
อาโกยบักนั่น
หืม
มันก็คิดอยากมาอยู่พี่แล้ว
ไผผู้ใด
พี่น้องนั่นแหละมันว่าจักมือ้ใดมันสิเจริญเอาเจริญบ่เจริญกับไฟฟ้าเข้าเพิ่นแล้ว
โอ มันเด้ทางนั้นเด้เพิ่นสิขายอีกอยู่พูทางพุ่นกับเพิ่นสิขายพู ได้ยาวกว่าทางนี้อีกเพิ่นว่า26
จักเท่าไรต่อตอน
25 เมตรคูณ15
เสียงปั๊บมันกระเทินเท่าไรล่ะ
40,000
40,000 80,200
ลุยรถ
โอ้ยเว้านำลูกชายกัน
ซื้อให้ลูกชาวเด้อ
บ่เห็นเขาคิด
หืม
เงินเดือนกับ วันเงินเดือนมัน 16,000 17,000มันสิเอาใช่มันสิเอาผัวอันตู้จะต้องเอานะ
อืม
มันคนตุกติก
โอ้ย
จะบ่เบิ่งคนแน่
แล้วมักผู้บ่าวบ่ แล้วบ่มักผู้สาวบ่
เป็นลูกชายว่าสิมากเลยเท่านั้น
เนาะ
คนนี้คนง่ายๆ มันกินเหล้ากินยานี่กันนี่
บัดลูกชายบัดมักผู้บ่าวแบบนี้บ่ <laughs> เอ้ยบ่หยอกพ่อแก้วเพิ่น
มันไปอยู่เมืองไทยก็มีแต่คนหักคนแพงสาวพม่าพวงอยู่
กำลังตั้งขึ้น อยู่แถวนี้สัญญาณดีดีนะ
สาวพม่าพออายุลื่นมันนั่นแหละมันอ่อนกว่าผู้สาว
เป็นพม่าบ้านเฮาที่
โอ้ยพม่าพุ่นเลย
<laughs>
เออบ้านเฮาก็มีนะ
เพราะว่าบ้านเฮา
สมาชิกออนไลน์พุ่นแหละบอกโอ้ยพ่อจะไปนี่นะแต่เมืองไทยเนี่ยพ่อก็ยังยากไปเลยว่ะ
กำลังกะเกียม
ยายพ่อไปหาออนไลน์เลยตายแล้ว เห็นมันยิงกันก็พ่อตายเลย
อ๋ออันนี้บ่เสียมพุ่นน่ะ
นั่นแหละ
เออ โอ้ตัวนี้เสียมชักจุบชักจุบติ เออเนาะ
นี่แหละสองหนูดำดิน
<laughs> เสียมหาเงินหาทองได้นี่ ตามเจ้าของดินแล้วว่าแถวนี้นะน้ำหลายแล้วว่า สัญญาณก็ดีแบบสัญญาณไอ้พวกโทรศัพท์นี่แหละว่า
เสามันอยู่แถวไหนเนาะคือว่ามันบ่มีคน
แบบมันนูนนะแล้วว่ามันเป็นสันนูนอ่ะนี่
มันบ่มีคนใช้หลาย
มันมีนูน บ้านเฮาน่ะคันกลางคืนน่ะบ่ได้มีสัญญาณเลยได้
นี่เนาะมันคนใช้หลาย
แม่นคันว่าช่วงดึกมาประมาณเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งสองไปละสัญญาณแฮง
แต่ก็บ่ต่างว่าบุญบรรทัดจะเข้าไปให้มันใช้การบ่ได้ดอก
แม่นบ่
บุญตรงเพื่อเจ้าแท้
เออ โอ้ยบรรทัดนี่สัญญาณดีเลย
มันกลางคืนมันคนใช้หลาย
เออแม่นอยู่
เขาบ่ขึ้นห้องน้ำลงอีกบ่
จัง
สิไปทันที่อ้ายเอ้ย
มันยังน้ำบ่
น้ำคือกันนี่แหละเจาะอันนั้นก็ดี
โอ้ นั่นก็เจาะน้ำ
เจาะแล้วบัดนี้ เหนียว
<laughs>
ฮัลโหล
เออลมแฮงเนาะ
ว่ามันโทรก่อน
ที่แรกก็ว่าสิเจาะนั่นแหละบัดนี้ยามใส่ก็บ่มีพี่น้องเอ้ยก็เลยมาได้หม่องนี้เนาะ
เอาคนให้คนให้มันเลย เพราะว่าเฮือนมันมีเสาแรก
เพิ่นยามน้ำ โอ้โธ่ลมลมลม แพ้ตังแล้วเตรียมไว้โห
เฮือนเขาเจาะไปเจาะอยู่เฮือนนางเนาะ
ระยะฮ้อนแดด
อยู่ตู้เบิก
เรียบร้อยแล้วบัดนี้ เอ้ทางลุงทางพ่อแก้วเพิ่นก็ได้ เอารถตามก้นแล้วเนาะ หัวลมแห้งอะไรแบบนี้ ฮะ
ทางนี้มันสูงนะ
โอ้เลยขุดให้มันต่ำ
เอียงเลยนะ
<laughs> เออ
เอียง
อืม ไปเลย เจ้าก็บ่มีเสียมซื่อเนาะ จะได้ขุดง่าย <laughs> บ่ถือเสียมซื่อมานำ เอาแต่เสียมคดมา <laughs> เอ๊ะ มัน
เอาตัวลงมาพุ่นก่อน
โอ้โหน้ำเฮียบาดนี่ <laughs>
งัว
ใส่ไหมของงอ
นี่
เฮ้ย
ต่อออกมาอีกเอาท่อตัวมาต่ออีกท่อเขียว
มันสิได้รถเข้ามาอีก
ดึงเอาตัวเขียว
เอารถเราลงเลย เออเรียบร้อยอันนี้ เรียบร้อยบ่บัดนี้ <laughs> มาเบิ่งทางพี่ก่อน เออสบายเนาะ หมดเลยบ่คนก็ได้ <laughs> แล้วว่าคนสิหมดเลย ดีแล้วไปเบิ่งข้างนั่นก็บัดนี้นะทางเพิ่นก็สิอ๋อเพิ่นสินะให้เพิ่นเคยในนี่เนาะ ใช้สิเฮ็ดหม่องใดเด้บาดนี้ <laughs> นำไปเบิ่งกัน เพิ่นสิขอน้ำขอใน
รถไฟบ่ได้แม่มันล้ม
หัวมันล้มคอยไปคอยมา
<laughs> บ่ได้
เอาก็เอาเสือกโอ้ยเดี๋ยวเพิ่น เฮ็ดแบบซี่ทุกบ่อวะโอ้ โอ้โอ้ แต่งขันห้า เบิ่งก่อนเพิ่นสิไปทางใดบัดนี้
บ่ได้เจาะอะไรหน้าไว้
เดี๋ยวเพิ่นก็มาขออยู่พี่เด้ เพิ่นเฮ็ดตามที่เพิ่นเคยเฮ็ดเนาะเวลาเจาะน้ำเพิ่นก็แต่งขันห้าเพิ่น เรียบร้อยบัด <laughs> ไปเพิ่นนะเพิ่นขอน้ำขอใน มีอัน โอ้เดี๋ยว อ้าวสุดไว้แท้นี่ ให้ก็เบิดหนึ่งอัน เวลานั่นเพิ่นมาเฮ็ดหัวเฮ็ดแค่แล้วก็มาหาเอาหัวสิงขอกสิงไข่มาเสียบไว้ รถก็มีบัดนี้ขี่มาหดน้ำเอามันมีน้ำก๊อกเลยเด้ มีหัวมีแค บ่มีหัวมีแคเฮาปลูกหยังก็บ่ได้
เคยส่งน้องมวยก็สิมาผู้เดียวอีกแหละ
แม่นเฮามาจอบเอาเพิ่นเฮ็ดให้เฮาแล้วโอ้ยมันเป็นของเฮาแล้วอีหยังเฮาก็
โดย
สำบาย
ดีใจมื้อนี้เด้
ดีใจบ่บ่คิดว่าสิได้บ่
ดีใจ บ่คิดว่าสิได้
โอ้จั่งซี้แหละเพิ่นเว้าอยู่เนาะถ้าทำความดีไปก็สิได้ดีไปตลอดพยายามรักษาความดีไว้เด้อแม่น้องหมวยเด้อ
โดย ถ้าทางชีวิตก็บ่เคยสิได้แบบนี้แม่เอ้ย
โดยกับอันนี้แหละเพิ่นเว้าเนาะ
โดยลูกก็ดีใจหลาย
นะโดย
ก็ขอบใจพ่อและแม่ที่ซื้อดินให้น้องมวยเนาะก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อพ่อแม่เด้อ
โดย โดย โดย
มื้อนี้ลูกก็ดีใจหลายน้องก็
อันนี้ก็พ่อผู้ที่เพิ่นซื้อดินนั่นแหละเจาะน้ำให้เจ้านี่เนาะ
โดย โดยก็ขอบคุณพ่ออีกเทื่อหนึ่งให้พ่ออยู่ดีมีแรงเนาะ
โดย
น้องก็มาบ่ได้พ่อเอ้ยน้องบ่สำบายและแม่มาแทนก็
โดย โดยบ่เป็นหยังเนาะ
ขอขอบอกขอบใจพ่อและแม่ให้อยู่ดีมีแรงให้โชคให้หมานเด้อปีใหม่ก็มาแล้วแม่น้องมวยก็ดีใจหลาย
โดยโดย โดยโดย
โดยขอบใจแม่บุญนำ
โดยโดยคือกันเนาะมีแต่รักษาความดีแม่น้องหมวยเอ้ย
<laughs> โดย โดย
ความดีดีคือตอบแทนทางผู้หลักผู้ใหญ่ทุกทุกคนที่เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยเฮาคือตอนนี้รถเจ้าก็ได้แล้วเจ้าได้ดินเทื่อเจ้าเฮ็ดรั้วเฮ็ดหยังแล้วเฮาปลูกหั้นปลูกนี่เฮาก็มาสูบน้ำหยอดเอา
โดย โดย
เป็น
หดผักหดมี
แม่นแม่นแม่น
ปลูกผักไว้แล้วก็ปลูกหัวเส้นไข่บ่อิหยังบ่โดย
แม่นหัวสิงไคเราปลูกตามแคมรั้วให้มันได้รั้วก่อนเนาะ
เพราะว่าเฮาก็มักปลูกผักธรรมชาติ
คือว่าน้ำนี่ก็เฮ็ดแล้วบ่แม่นว่าปะได้เราก็ต้องแบบ
โดย
มาสูบน้ำเพราะว่าเราย้าน
โดย
มันอั้นเด้เราสิให้มันเบิดเราก็มาสูบเทื่อละน้อยมันก็บ่มีแต่เราดอกเห็นบ่เฮือนคนน่ะ
โดย
บ่เป็นตาย้านดอกเพราะว่าเฮือนเพิ่นเด้เพิ่นเฮ็ดรั้วไว้อยู่
เพราะว่าเฮาสิเอาดอกไม้มาหว่าน
แม่นแม่นแม่น
ดอกไม้ดาวเรืองดอกไม้หยัง
กับอันคันเจ้ามาบัดนี้เนาะ
โดย
ข้อยเห็นทาง FC เพิ่นนั่นมาเพิ่นบอกว่าให้เจ้าซื้อหมากไม้ห้าอย่างแบบเราซื้อผสมกันแบบซี้นะ มาไหว้ที่นี่แบบว่า เรามาขอพึ่งพาอาศัยเพิ่นเป็นที่ลูกเต้าขอ มาอยู่อาศัยให้อยู่ดีมีแรงเด้อมีหยังให้อยู่เย็นเป็นสุขบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้ เว้าครอบไปซื้อหมากไม้หรือว่าเราผสมกันหั้นแหละมันมีสาหาอย่างหรือว่า มีหมากกล้วยนำก็ได้จั่งซี้แล้วก็หมากเกี้ยงหมากแอปเปิ้ลแนวให้มันครบห้าอย่างหั้นแหละ
หรือว่ามื้อเพิ่นมาเฮ็ดรั้วเนาะแบบเฮาซื้อมาครอบพร้อมกันเลยเนาะ
โดยโดย โดยสั้นก็ได้
โดยมันจั่งบ่นั่น
โดยโดยโดยไปเดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นกันเบิดจักเทื่อแหละ เอ้ย
ใกล้สิฮอดแล้วบ่จ๊ะ
คิดว่าสิบ่พอได้น้ำนี่เพิ่นยามจนเมื่อย
โดย มันแบบว่าอยากให้ใกล้มาพัดแน่หั้นนะ
เพิ่นก็ยามจนฮอบลบไปลบมา
บ่พัดดึงไปแล้วก็เฮาดึงมาแบบนี้มันม่วน
แม่นเพื่อว่าทางบ่พัดเพิ่นยังบ่ได้เพิ่นก็ว่าให้ใช้นำกัน
โดย โดยบ่เป็นหยัง
คันว่าบ่พัดได้แล้วก็ดีใจนำเลานะแต่ตอนนี้ก็เลยแบบ
โดย
ใกล้กันไปนำ
อ๋อมื้ออื่นเลยสิไปเจ้าของน้องเมย์เนาะ
โดยโดย
เอาคือสิแห้งอยู่ดอกคำนั้น
จักแล้วว่ะ <laughs> นี่เด้เอาเสียมจก หาเคี้ยบ่ได้มันเป็นคุมทมให้มันเต็ม <laughs> บ่ได้มันเต็ม เคี้ยใส่
แม่เอ้ยมันสิง่ายคือเพิ่น
ว่าพุ่นแล้วไปเฮ็ดทางบ่มีคนพุ่นแล้วเนาะ
จั่งใดก็ถูกเพิ่น
ฮะ จักแล้วบ่จัก
เดี๋ยวมาถามเพิ่นตักน้ำจักเนาะ
จักว่าแม่น งมปลาบ่พ่อแก้ว <laughs> เออดินทราย พ่อแม่พี่น้องเนาะถือว่าพ่อหม่องน้ำเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อที่พ่อทางเรียบร้อย น้ำ
ใส่ท่อลงเลิกโป่งจังเลย ไปลงโป่งนะ คือว่าถ้าคุณ
อ่ะพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเพื่อแหละ อ่ะถ้าต่อ ไปคลิปต่อไปพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ก็ ทางสบุญก็สิขอจบไว้ก่อน สิไปหาซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้ทางสร้างเพิ่นซะก่อน โอ้ อ่อนอยู่บ่ <laughs> เออแล้วว่าแข็งนะว้ายลูกพอแก้วเฮ็ดเปียกว่าเฮา <laughs> โอ้ดีใจน้ำน้องมวยเนาะทางสบุญก็ได้ถือว่า งานนี่ก็ มื้ออื่นพี่น้องเลยอาจจะเป็นของน้องเมย์เนาะสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากไปแล้วพบกันในคลิปหน้าขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของสบุญตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ขาดโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุญขอบคุณไปทางพ่อใจดีเนาะที่ให้ลูกเป็นสะพานบุญให้พ่อและแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอย่าเจ็บอย่าจนเด้อ ขอบคุณขอบคุณไปทาง FC ทุกๆท่านเนาะที่เบิ่งคลิปเฮาและบ่ขาดโฆษณาพ้อกันในคลิป MP3 เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ซะก่อนสำบายดี